ย้อนรอยคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญทางการเมืองจากลุงตู่ ธนาธรอนาคตใหม่ พิธาก้าวไกล สู่เศรษฐาทักษิณเพื่อไทย จากกรณีค่ะเมื่อวานนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการประชุมเพื่อที่จะพิจารณารับหรือไม่รับคำร้องของนายธีรยุทธสุวรรณเกษรที่มีการขอให้ศาลมีคำสั่งให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยเลิกการกระทำในการใช้สิทธิและเสรีภาพอันอาจจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ ซึ่งผลคือศาลรัฐธรรมนูญค่ะไม่รับคำร้องไว้พิจารณาโดยประเด็นที่ 1 และประเด็นที่ 3 ถึง 6 เห็นว่ายังไม่มีน้ำหนักพยานหลักฐานเพียงพอมีมติเอกฉันท์ไม่รับไว้พิจารณาวินิจฉัยแต่สำหรับประเด็นที่ 2 ค่ะเรื่องเกี่ยวโยง MOU 44 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติโดยเสียงข้างมาก 7-2 โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างมากจำนวน 7 คนที่ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาในประเด็นที่ 2 คือ 1. นายนครินทร์ เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญคนปัจจุบัน 2. นายปัญญาอุชาชน 3. นายอุดมสิทธิวิรัตธรรม 4. นายวิรุธแสงเทียน 5. นายบรรจงศักดิ์วงปราด 6. นายอุดมรัตน์อมฤตและ 7 นายสุเมธรอยกุลเจริญเห็นว่ายังไม่มีน้ำหนักพยานหลักฐานเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองน่าจะทำให้เกิดผลเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 โดยนายนครินทร์ เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญคนปัจจุบันแม้จะหมดวาระลงไปแล้วเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่ยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้จนกว่าคนใหม่จะเข้ามาแทนส่วนนายปัญญาอุชาชนจะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ส่วนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยจำนวน 2 คนคือนายจิระนิติหวานนท์และนายณพดลเทพพิทักษ์เห็นว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองน่าจะเกิดผลเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะรับไว้พิจารณาวินิจฉัยได้ซึ่งแน่นอนว่าคุณผู้ชมคะการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนั้นย่อมส่งผลต่อบุคคลทางการเมืองและพรรคการเมืองโดยที่ผ่านมาค่ะศาลรัฐธรรมนูญได้มีการพิจารณาวินิจฉัยคำร้องเรียนเกี่ยวกับบุคคลทางการเมืองและพรรคการเมืองไปแล้วเป็นจำนวนมากวันนี้เราจะมาย้อนดูกันค่ะว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา มีการวินิจฉัยคดีการเมืองที่สำคัญอะไรไว้บ้างอย่างไร เช่นในปีพ.ศ. 2563 กรณียุบพรรคอนาคตใหม่ที่กกต.ผู้ร้องได้มีการยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคอนาคตใหม่ผู้ถูกร้องกรณีที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคผู้ถูกร้องให้ผู้ถูกร้องกู้ยืมเงินโดยศาลรัฐธรรมนูญในขณะนั้นได้มีมติค่ะ 7-2 สั่งยุบพรรคอนาคตใหม่และตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค 10 ปี ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะเสียงข้างมากได้แก่ 1. นายนุรักษ์มาประณีตประธานศาลรัฐธรรมนูญในขณะนั้น 2. นายบุญส่งกุลบุภา 3. นายอุดมศักดิ์นิติมนตรี 4. นายวรวิทย์กังสสิเทียม 5. นายจรัญภักดีธนากุล 6. นายปัญญาอุชาชน และ 7 นายนครินทร์เมตไตรรัตน์ซึ่งต่อมาค่ะก็กลายมาเป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญคนปัจจุบัน ส่วนรายชื่อตุลาการเสียงข้างน้อย2รายได้แก่ นายทวีเกียรติมีนกนิษฐ์และนายชัดชนวรต่อมาค่ะคดีสถานะความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกจะสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ประกอบมาตรา 158 วรรค 4 ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ 8 ปีหรือไม่โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 6-3 ทำให้ลุงตู่ได้ไปต่อความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 มาตรา 170 วรรค 2 ประกอบมาตรา 158 วรรค 4 โดยพบว่ามีเสียงข้างน้อย 3 เสียงค่ะที่มีการวินิจฉัยครั้งนี้ว่าลุงตู่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้โดยสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ประกอบมาตรา 158 วรรค 4 โดยให้พ้นจากตำแหน่งตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2565 เนื่องจากดำรงตำแหน่งครบ 8 ปี ประกอบด้วย 1. นายทวีเกียรติ มีณกนิษฐ์ 2. นายนพดลเทพพิทักษ์ และ 3. นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ สาระสำคัญส่วนหนึ่งค่ะของคำวินิจฉัยส่วนตนของนายนครินทร์ประธานศาลรัฐธรรมนูญคนปัจจุบันในขณะนั้นได้มีการให้เหตุผลในคำวินิจฉัยเรื่องนี้ว่าการดำรงตำแหน่งนายกซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจสูงสุดในการบริหารราชการแผ่นดินเป็นระยะเวลานานจนมีลักษณะเป็นการผูกขาดอำนาจอาจก่อให้เกิดปัญหาหรือวิกฤตทางการเมืองที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประโยชน์ของประชาชนประโยชน์สาธารณะระบอบการปกครองและการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆนอกจากนี้มาตรา 158 วรรค 4 ได้กำหนดระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งนายกเป็นมาตรการจำกัดการผูกขาดและการใช้อำนาจทางการเมืองของฝ่ายบริหารโดยไม่เป็นไปตามหลักการและเจตนารมณ์ของการตรวจสอบในระบบรัฐสภาและไม่ได้มีลักษณะเป็นการจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลและต่อมาคือคดีวินิจฉัยสมาชิกภาพของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากกรณีถือหุ้น ITV โดยศาลรัฐธรรมนูญค่ะมีมติ 8-1 ส่งผลให้นายพิธารอดค่ะสมาชิกภาพสสไม่สิ้นสุดลงชี้ ITV ไม่ใช่สื่อซึ่งก็มีมตินะคะเกือบเป็นเอกฉันท์พบว่ามีแค่เพียงนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์คนเดียวเท่านั้นค่ะที่มีมติให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์พ้นจากสมาชิกภาพสสจากกรณีการถือหุ้นสื่อ ITV และคดียุบพรรคก้าวไกลศาลรัฐธรรมนูญค่ะมีมติเสียงข้างมาก 8-1 วินิจฉัยให้ยุบพรรคก้าวไกลตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 มาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 1 และวรรค 2 เสียงข้างมากค่ะประกอบด้วยนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์นายปัญญาอุชาชนนายอุดมสิทธิวิรัตธรรมนายวิรุธแสงเทียนนายบรรจงศักดิ์วงปราดนายอุดมรัตน์อมฤตนายสุเมธรอยกุลเจริญและนายนพดลเทพพิทักษ์ส่วนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเสียงข้างน้อยเพียงคนเดียวที่ไม่เห็นด้วยยุบพรรคก้าวไกลคือนายบรรจงศักดิ์วงปราดและคุณผู้ชมคะคดีต่อมาก็คือของนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยเนื่องจากขาดคุณสมบัติไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงจากการทูลเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งที่พิชิตเคยต้องคำพิพากษาจำคุก 6 เดือนฐานละเมิดอำนาจศาลโดยศาลรัฐธรรมนูญค่ะมีมติ 5-4 ฟันเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปมแต่งตั้งพิชิตชื่นบานโดยคณะตุลาการเสียงข้างมาก 5 คนค่ะที่เห็นว่านายเศรษฐาทวีสินต้องพ้นจากตำแหน่งในข้อกล่าวหานี้ได้แก่นายปัญญาอุชาชนนายอุดมสิทธิวิรัตธรรมนายวิรุธแสงเทียนจิระนิติหวานนท์และนายบรรจงศักดิ์วงปราดในขณะที่เสียงข้างน้อย 4 คนค่ะที่เห็นว่านายเศรษฐาทวีสินไม่ต้องพ้นจากตำแหน่งในข้อกล่าวหานี้ได้แก่นายนพดลเทพพิทักษ์นายอุดมรัตน์อมฤตนายสุเมธรอยกุลเจริญและนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์